ดาวอังคารย้ายเข้าราศีธนู ตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคมนี้ และจะอยู่ไปจนถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ปี 2567 ส่งผลให้ 3 ลัคนาราศีเป็นดวงเศรษฐี ลัคนาราศีมิถุน ดาวอังคารเป็นดาวโชคลาภและความสำเร็จ ย้ายมาเล็งลัคนา มีเกณฑ์ได้ลาภลอย อาจถูกหวยรวยเบอร์ เสี่ยงดวงมักได้รางวัลใหญ่ หยิบจับอะไรก็สำเร็จไปหมด จะมีไอเดียใหม่ๆในการสร้างเงินสร้างรายได้ มีโชคดีด้านงานเสริมที่ทำให้ได้เงินเพิ่ม ค้นพบหนทางรวย เป็นช่วงยิ่งขยันก็ยิ่งรวยค่ะ ลัคนาราศีพิจิก ดาวอังคารเป็นดาวประจำตัว ย้ายเข้าสู่ภพเรือนการเงิน ทำให้มีวิสัยทัศน์ดีในการสร้างเงินสร้างรายได้ มีหัวการค้า คิดอ่านอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ทำงานเก่ง หาเงินเก่ง เก็บเงินก็เก่ง จึงเป็นดวงเศรษฐี มีกินมีใช้ไม่ขัดสน การเงินคล่องตัว ทำงานแล้วไม่เหนื่อยฟรี จะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่า และลัคนาราศีมีน ดาวอังคารเป็นดาวการเงิน และดาวแห่งความเจริญรุ่งเรือง ย้ายเข้าภพการงาน การงานเจริญก้าวหน้า อาจได้เลื่อนขั้น หรือมีคนมาร่วมหุ้นร่วมทุน ยิ่งงานใหญ่ก็ยิ่งเติบโต เงินก็เติบโตตามไปด้วย จะหารายได้ได้เยอะจากการเติบโตนี้ มีเกณฑ์เป็นเศรษฐี ร่ำรวยจากการทำงานหนัก ยิ่งสู้ก็ยิ่งรวยค่ะ ถ้าชอบคำทำนาย พิมพ์คำว่าขอเป็นเศรษฐีเร็วๆนี้ ไว้ที่คอมเมนต์นะคะ